ที่มุกดาองค์ราคาบ้านเฮาฮักแท้มันคือเก่ามุกดาสวรรค์แดนงาม
อันนี้ก็เป็นการเรียนอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรียนเย็บขันบูชานะคะ ก็พากันเรียนเย็บขันบูชามาโรงเรียนก็ได้เนาะ
ขันห้า
อันนี้ขันห้า อันนั้น
ขันแปดค่ะ
ขันแปดอ๋อค่ะขันห้าแล้วก็ขันแปด
ขันแปดขันเก้า
ก็พากันเรียนรู้จังซี่แหละพี่น้องมาโรงเรียนก็ได้มีหยังก็มาพิษมาสอนกัน ระหว่างเพื่อนเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะภูมิปัญญาชาวบ้าน หลายหลาย เอาออกขายก็บอกว่าจะเคือมันหลายบ่อึดเนาะอยู่ในภูมิผู้นั้นผู้นี้เนาะภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง การเย็บขันหมากเบ่ง หรือขันบูชาจะแค่หน้าขันแปดขันเก้านะคะ ขัน108ก็มีเนาะ
นี่ขัน นั่นดอกขัน ของยาปูใหม่สูตรลาว
108
สูตรลาว108 อัน
อันนี้เป็นภูมิปัญญานะคะของชาวบ้านของนักเรียนโรงเรียนสอผู้เฒ่า บ่ได้แบนเบิงเอาใน YouTube อยู่หยังด้วยภูมิปัญญาของเพิ่นเนาะ ค่ะสวยไหมคะเนี่ยสวย
เราเรื่องอย่างไงเด้อ
ค่ะ โอ้โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนตกนักเรียนก็กลับหมดแล้ว ต้มกะสุกแล้ว
ว่าสิไปให้
เอาไปให้ร้านเพิ่น
ร้านนี่เพิ่นเอาบักเงาะให้ บ่เห็นไผ
ฮะเท่านี้แล้วบ่
เขาหนีแล้วไว้นี่ซะก่อน
อะไรจังเอาไปให้ นี่กะลำภูไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนภูไทย ลูกเยินมากันนะ ลูกย่านลูกย่าน
ไอ้แล้วเขาจะได้ ไอ้ต้นที่ชอบทั้งพ่อต้องตาเจ้าโน เรามองไทยเอ๋ยเราเกิดมาทั้งพ่อเราดู สู้กับเจ้าข้างกับเรา จะไปเศร้า
ม่ว เด้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนี่ย โรงเรียนถ่อผู้เฒ่าน่ะจะมีกิจกรรมแสดงรำภูไทยนะคะ
โอ้ย คำเอ๋ย อันนี้แล้ว มาจะจำส่วนหมอน มาสอนคนดีเลย สาวผู้ไทยเอ๋ย จำส่วนบางที มาสอนมา
น่ะ แม่เต่าม่วนแล้ว เออ เออ น่ะ เห็นบ่
อันนี้แล้ว ขอจะกินมาเสียบมา
เออ
โอ้ย คำเอ๋ย ยกจะนอง คำเอ๋ยจะนองมาเด้อ เมื่อผูกเก็บของหวานจะแพ้เลย คนผสมจะนองของหวานกันจะขอ
เอ้ย โอ้ย อยากไปมาลำมาลอยเด้ อันนี้เป็นการซ้อมหมอลำภูไทยนะคะ เนี่ย ลงมานี่ เออ
โอ้ย เอ้ย อยู่มาเลย
อันนี้เป็นซ้อมหม ลำภูไทยนะคะ โดยคุณพ่อทวีนะคะ บ้านดงยาง ซึ่งรำภูไทยเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอคำชะอีนะคะ ลุกแน่ ลุกแน่ ลุกฟ้อน
ไปมาให้แวะเยี่ยมกินข้าวสักหน่อยไป โอ้ยเด้อ้ายเอ้ย น้องนี่นา ฮักจะเป็นสาวเอินบ่มี คือสิเกลโคงนา ฟ้าจะเป็นผู้ใหม่ คือสิเกลกะบ่มี คือสิเกลกะบ่มี อ้ายเอ้ย
เมือส่งแล้วแน่ พาเมือพร้อมพ่อหวีบ่ เออ พาเมือพร้อมกัน สิเมือส่งเที่ยวมาเฮ็ดหยัง ไปโลด ไปโลด
โอ้เด้ อายเอ้ย เมือบ่ยาย มื้ออื่นอย่าลืมไปหากันได้มื้ออื่นน่ะ ไปร่วมกันได้มื้ออื่นน่ะ ไปร่วมกันเที่ยงมาฮอด ร่วมกันเด้อ แต่งชุดเลย เป่านั่นเลย อันนั้นจินนี่ จินนี่ เสื้อดำจินนี่ เสื้อดำแขก นั่นละ นั่นละ ผ้าขาวม้าเด้อ ตานี่ ผ้าแดงมาเด้อ ผ้าสว่าง
สไบแดง สไบแดง
พันดอกลีลาที่วันนี้ให้หนูแน่ดอก นั่นละ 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 ค่ะ ผักเลย ผักเลย
ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้นี่ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเด้อ ทุกผู้ทุกคน